ก็ถอนกอหนึ่ง ที่นี่มาดูราก ฉันอยากเห็นรากมันว่ามันเป็นแบบไหน
เนี่ยแค่ต้นเดียวนะแตก
เห็นเห็นรากไหมรากขาวนี่ รากขาวนี่สุดยอดเลยเนี่ยอันนี้คือรากรากที่มันแตกออกมาใหม่ รากแตกมาใหม่ยาวไหม ทีนี่ไอตัวนี้แหละมันมันจะเข้าไปหาอาหารมันจะเสาะแสะ ไปหาอาหารอันนี้หนึ่งสองสาม สี่ห้า หก
เม็ดเดียวนะเนี่ย
เจ็ดต้นเจ็ดต้นอ่ะอ่ะเนี่ยอายุแค่ประมาณ เดือนกว่าเดือนกว่าประมาณเดือนสักสิบกว่าวัน
เดือน ก่อนเข้าพรรษา
เนี่ยอ่า แล้วตอนนี้กว่ามันจะท้องกว่ามันจะท้องมันจะต้องแตกที่มันมันจะต้องแตกอีกต้นละสองมันจะแยกออกไปอย่างนี้ แยกออกแยกออกที่ที่นี่มันจะเป็นเท่าไรล่ะอันนี้ต้องหกเจ็ดแล้ว หนึ่ง นี่ก็กำลังนะนี่หนึ่งสองสามสี่ห้า หก นี่หกถ้ามันแยกออกสองอีก อีกสองก็เป็นเท่าไรยี่สิบสี่ของเดิมมีหกกับยี่สิบสี่กับ ยี่สิบสี่สามสิบกว่าต้นเหรอ <laughs> เห็นไหมนี่ต้นเดียวแต่ดูรากนี่รากมันจะขาวถ้าส่วนใหญ่ถ้าเป็นเคมี รากมันจะเป็นสี
สีน้ำตาล
น้ำตาล
อ่าสีน้ำตาล
น้ำน้ำตาลหมดเลยแต่ถ้าเนี่ย เองใส่ปุ๋ย ของ พี เอ เค น่ะ รากมันจะขาวจ้ว ขาวงามนี่แหละความสมบูรณ์ของมันนี่ มันได้ธาตุอาหารดี อ่าเดี๋ยวค่อย ตอนใกล้ใกล้ข้อนี้จะ ค่อยดูอีกอีกทีหนึ่งว่าเป็นแบบไหน โอเคครับ